ลูกยางหูแหนบหลังนะครับ เป็นตรงเตงครับ มันโยกเยกครับ พอใช้หลายปีก็หลวมนะ หลวมก็ควรจะเปลี่ยนนะ เพราะเวลาเร่งมันจะสะบัดนะสะบัด หลังสะบัดหน้าก็กินนอกครับ ตั้งศูนย์ถ่วงล้อไม่หายนะกินนอกไม่หาย รถเก๋งก็เหมือนกัน ถ้ากินนอกตั้งศูนย์ถ่วงล้อเปลี่ยนโช้คไม่หายก็ เปลี่ยนพวกชุดยาง ด้านล้อหลังนะครับ อันนี้ตรงเตงนะเปลี่ยนเอยเปลี่ยนลูกยางหูแหนบหลัง ก็เช็คลูกยางหูแหนบหน้าด้วยครับว่า หลวมหรือเปล่า ถ้าหลวมเราก็ควรจะเปลี่ยนก็เวลาใส่ให้ใช้น้ำมันหรือเนยทานะครับ ห้ามใช้จาระบีนะครับ บางคนเอาจาระบีไปใส่นะ จาระบีไปใส่นี่อมนะครับ อมครับ ลูกยางเละเป็นเยลลี่ สามเดือนหกเดือนลูกยางเละเหมือนเดิมนะครับ ต้องใช้ใช้น้ำมันนะน้ำมันเครื่องใหม่นะ น้ำมันเครื่องก็ใช้เหลวนะครับ ใช้ชนิดยิ่งเหลวยิ่งดีครับ อย่าข้นนะข้นก็มันก็ไปเก็บฝุ่นไปขัดกันเองนะ การสึกหรอก็จะมีเหมือนกันนะครับ ถ้าใช้น้ำมันเครื่อง ที่ข้นน้ำมันเครื่องใหม่จระบีห้ามใช้นะครับ